สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ArtRock Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมา Review โปรแกรม MAKEUP PLUS นะฮะ เป็นโปรแกรมแต่งหน้าที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งฮิตและก็มีกระแสหลากหลายเรื่องเหลือเกินนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันนะครับ ขั้นแรก MAKEUP PLUS ก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวเห็นหน้าตัวเอง เลือกรูปครับ โอเคนะครับ เมื่อได้มาแล้วก็มีเลือกหลายหลายอย่างครับ เราจะเอาแบบไหนแบบจีนแบบญี่ปุ่น เหมือนตัวเหี้ย J-pop หรือว่าจะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ก็เท่ครับ โจรสลัด ตัวการ์ตูน เป็น โอเคครับ ก็หาโหลดกันได้ฟรีๆครับที่ Play Store เอาผู้หญิงผู้ชายคนไหนแบบอยากได้ก็มาแต่งได้ครับ ผู้ชายก็แต่งได้นะครับ กระเทยก็ยังมีเลย โอเคนะครับ และมันก็มีกระแสออกมาว่านะครับ สัญลักษณ์ที่อยู่กลางหน้าผากอันนี้นะครับ มันคือสัญลักษณ์แห่งความตายครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าครับ เห็นเขาพูดมาครับเป็นกระแสครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับ บอกว่า มันไม่ใช่ สัญลักษณ์แห่งความตาย มันมาจากซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งเขาได้เลียนแบบมาครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าครับ ก็แล้วแต่ วิจารณญาณ ของทุกท่านนะครับ โอเคนะครับต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ